สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาการคำนวณเหมือนเดิมนะลูก คราวนี้ให้เด็กๆเอาหนังสือวิทยาการคำนวณป .2 นะคะ เล่มสีเขียวเรียนไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ในหัวข้อที่ 2 การตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะพร้อมกันแล้วยังเด็กๆเปิดหน้าที่ 37 ลูก พร้อมยังคะ โอเคค่ะ เมื่อโปรแกรมที่เขียนขึ้นมีผลลัพธ์ไม่ตรงกับความต้องการ แสดงว่าโปรแกรมนั้นเกิดความผิดพลาดขึ้น ฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบจากคำสั่งนะคะ โดยการแก้ไขโปรแกรมมีดังนี้คำสั่งจะแจ้งเตือนข้อผิดพลาด ตรวจหาข้อผิดพลาด การแก้ไขข้อผิดพลาด คำสั่งแจ้งเตือนข้อผิดพลาด เมื่อโปรแกรมทำงานผิดพลาด มักจะแสดงคำสั่งแจ้งเตือนข้อผิดพลาดขึ้น เพื่อให้มีการทบทวนแก้ไขเกิดขึ้นดำเนินการต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 4 นะคะ การที่เราเขียนคำสั่งผิดนะคะ เขียนโปรแกรมเก็บน้ำหวานจากดอกไม้โดยใช้ชุดคำสั่งดังต่อไปนี้นะคะนี่คือลักษณะของโปรแกรม coding นั่นเองนะคะ เมื่อเรียกใช้งานนะคะ ก็จะเป็นแถบสีส้ม ถ้าในการใช้งานหรือชุดคำสั่งนั่นเองนะคะไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า แล้วก็น้ำหวาน ก่อนใช้ชุดคำสั่งก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้เห็นไหมคะ ไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ไปเก็บน้ำหวาน แสดงว่าทำไมคะ เมื่อจบการทำงานของคำสั่งสุดท้ายของการเก็บน้ำหวานโปรแกรมทำการแจ้งข้อผิดพลาด คุณสามารถเก็บน้ำหวานได้จากดอกไม้เท่านั้น เพราะคุณทำไมคะ เดินผิดพลาดนั่นเอง วิธีการค่ะ ดูนะคะ ไปข้างหน้าครั้งที่ 1 ไปข้างหน้าครั้งที่ 2นะคะ แล้วก็ไปข้างหน้าครั้งที่ 3แล้วก็ไปเก็บน้ำหวานก่อนนะคะ คุณสามารถเก็บน้ำหวานได้เท่านั้น โปรแกรมนี้มันก็จะบอกว่าเราเดินผิดพลาดนั่นเองนะคะลำดับที่ 4 คำสั่งให้ผึ้งเก็บน้ำหวาน เพราะฉะนั้นตำแหน่งของผึ้งไม่ถึงตำแหน่งที่แท้จริงของดอกไม้นะคะ คุณสามารถเก็บน้ำหวานได้อย่างเดียวการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะมาดูกันเลยค่ะ เราก็ดูจากตัวอย่างที่ 5 นั่นเองของโปรแกรมเอาคำสั่งที่ผิดพลาดออก เก็บน้ำหวานออกเนี่ยเห็นไหมคะตามตัวอย่างกากบาทออกไปก่อน ลากมันออกไปก่อนนะคะ ลากไปทิ้งถังขยะก่อนนะคะ สั่งให้ผึ้งไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งก่อนแล้วถึงจะเก็บดอกไม้พอดีนะคะสั่งให้ผึ้งเก็บน้ำหวานจากดอกไม้เห็นไหมคะ1 2 3 4มันไปข้างหน้า3ครั้งมันผิดพลาดมันเก็บมาแต่น้ำหวานได้อย่างเดียวนะคะคราวนี้ดูค่ะเปิดหน้า41ค่ะ คำสั่งลูกพิจารณาชุดคำสั่งที่กำหนดให้แล้วช่วยผึ้ง หาข้อผิดพลาดที่ทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้โดยวงกลมชุดคำสั่งที่ผิดพลาดนะคะก็หมายความว่าลูกดูเลยนะคะ ผึ้งบินไป เห็นไหมคะชนต้นไม้ตัวอย่าง ไปทางด้านขวาหนึ่งครั้งแล้วก็ลงมามันก็ชนต้นไม้นะคะ ต่อไปค่ะ ดูเลยนะคะ ตอบข้อชุดคำสั่ง D นะคะ ต่อไปค่ะ ชุดคำสั่ง F แล้วก็ชุดคำสั่ง G ให้นักเรียนลองเดินดูนะคะโดยทำลูกศรก็ได้ลูก ว่าชุดคำสั่งที่ผิดพลาดเดินชนต้นไม้ เดี๋ยวครูค้างไว้นะคะ ชุดคำสั่ง D วงกลมไปเลยตามภาพเลยนะคะ ชุดคำสั่ง F แล้วชุดคำสั่ง G ต่อไปลูกแบบฝึกหัดที่2นะคะในหน้าที่42นะคะ พิจารณาชุดคำสั่งที่กำหนดให้แล้วช่วยหาชุดคำสั่งที่ผิดพลาดทำให้ผึ้งบินชนต้นไม้โดยเขียนตัวเลขคำสั่งที่ผิดพลาดลงไปนะคะอ่ะคราวนี้ดูค่ะดูในโปรแกรม coding ของเรานั่นเองนะคะผึ้งจะบินไปยังไงชนต้นไม้ผิดพลาดนะคะใส่ตัวเลขลงไปในสี่เหลี่ยมนะคะอ่ะคราวนี้ดูค่ะ เดินลงมาแล้วก็ไปทางด้านขวาเป็นการผึ้งบินชนต้นไม้โดยใช้ชุดคำสั่งที่2นะคะต่อไปค่ะข้อที่1อ่ะเด็กๆดูตามคุณครูเลยนะคะ คำสั่งก็คือเดินขึ้นบน ชนต้นไม้ แล้วก็ไปที่ E แสดงว่าบินชนต้นไม้ในชุดคำสั่งที่1นะคะเพราะคำสั่งก็คือ ช่วยผึ้งหาชุดคำสั่งที่ผิดพลาดบินชนต้นไม้นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่2ค่ะ ชุดคำสั่งที่1ไปทางด้านขวา ชุดคำสั่งที่2เดินลงมาแสดงว่าชนต้นไม้ในชุดคำสั่งที่2โอเคเด็กๆเริ่มพอจะดู การบินของผึ้งได้แล้วนะคะต่อไป ข้อที่3ค่ะ เดินไปทางด้านขอโทษค่ะบินไปทางด้านขวาครั้งที่1ครั้งที่2แล้วก็ ขึ้นไป เจอหรือชนต้นไม้เป็นครั้งที่3แสดงว่าผึ้งบินไป โดนชนต้นไม้ในชุดคำสั่งที่ โอเคชุดคำสั่งที่3นั่นเองนะคะต่อไปค่ะ เดินไปทางด้านขวาลงมาแล้วก็ไปทางด้านซ้ายนะคะเดินไปทางด้านขวา ลงมาแล้วก็ไปทางด้านซ้ายแสดงว่าชนต้นไม้ในชุดคำสั่งที่2อ่ะคุณครูจะค้างไว้นะคะข้อที่1ตอบชุดคำสั่งที่1ข้อที่2ชุดคำสั่งที่2แล้วก็ที่3ชุดคำสั่งที่3ข้อที่4ชุดคำสั่งที่2นะคะต่อไปค่ะแบบฝึกหัดที่3นะคะของคลิปนี้นะคะหน้าที่43อ่ะพิจารณาชุดคำสั่งเดิมโดยไม่สามารถนำผึ้งไปถึงรังผึ้งได้โดยเขียนคำสั่งถูกต้องลงในช่องว่างของชุดคำสั่ง อ่ะเด็กๆก็มาดูบล็อกของ coding นะคะว่าในการบินยังไงแก้ไขยังไงชุดคำสั่งเดิมไปทางด้านขวาครั้งที่1เดินขึ้นไปบินขึ้นไปแล้วก็ไปทาง ย้อนกลับไปทางด้านซ้ายแสดงว่าผิด ชุดคำสั่งใหม่ค่ะ บินไปทางด้านขวาเดินขึ้นไป แล้วก็ไปทางด้าน ขวาเพื่อที่จะไป ทำไมคะ ทำรังผึ้งนั่นเองนะคะคราวนี้ชุดคำสั่งเดิมมันผิดอยู่เราก็แก้ไขมาเป็นชุดคำสั่งใหม่นะคะลูกก็สามารถเดินไปแบบที่คุณครูชี้ลูกศรเนี่ยเห็นไหมคะคุณครูชี้ในการบินนะคะชุดคำสั่งที่1ขึ้นไปข้างบนเหนือ ไปทางด้านขวาแล้วก็เหนือดูขึ้นไปข้างบน1แล้วก็ไปทางด้านขวา1แล้วก็ขึ้นไป มันก็ไม่เจอรังผึ้งมันเป็นคำสั่งเดิมที่ผิดแต่เราแก้ไขก็คือเดินขึ้นไปข้างบน ไปทางด้านขวาแล้วก็ไปทางด้านขวาให้ลูกดูตัวอย่างเฉลยแบบนี้เลยนะคะเขียนตามตัวอย่างเลยนะลูกต่อไปข้อที่2ชุดคำสั่งเดิมนะคะ ไปทางด้านขวาไปทางด้านขวาลงมาดูนะ บินไปทางด้านขวาบินไปทางด้านขวาแล้วก็ลงมาเจอไหมคะรังผึ้งผิดนะคะเราก็ต้องไปทางด้านขวา2ครั้งแล้วก็ขึ้นไปข้างบนดูนะคะ1 2 3ขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปทำรังผึ้งนั่นเองนะคะอ่ะ คุณครูขอฝากไว้3แบบฝึกหัดนะคะหวังว่านักเรียนคงเข้าใจสิ่งที่คุณครูอธิบายไปในการแก้ไข ข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะวิธีง่ายๆเลยลูกก็มาดูในบล็อกที่เขากำหนดให้ว่าผึ้ง ทำอะไร ผึ้งต้องเดินไปแบบไหน แล้วก็ผึ้งต้องทำอย่างไรตามคำสั่งนะคะ เดินหรือว่าบินตามคำสั่งนั่นเอง โดยใช้บัตรคำสั่งในโปรแกรม coding นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอค้างไว้ก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนได้ลอกนะคะ ข้อที่2นะคะ คุณครูฝากไว้ด้วยในคลิปนี้นะคะ3หน้านะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ถ้านักเรียน สนุกกับสิ่งที่เรียนนักเรียนก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวนักเรียนมากๆเลยนะคะ แล้วก็นักเรียนสามารถแก้ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้เองนะคะ แล้วก็เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆ แล้วก็ปรับตัวให้ ทันกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเลย แต่เราต้องดูแลตัวเองให้ดีแข็งแรงสม่ำเสมอนะคะ คุณครูคิดถึงนักเรียนนะคะ แล้วก็เป็นห่วงนักเรียนมากนะคะ แล้วก็ช่วย เคลียร์งานของตัวเองให้เป็นปัจจุบัน แล้วนักเรียนก็จะ มีความสุข เพราะนักเรียนไม่ได้ค้างงานนะคะ คุณครูขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ